สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งสำหรับ Minecraft นะครับ วันนี้ผมจะมาสอน How to survive your first night นะครับ ก่อนอื่น อันนี้ทิ้งไป ดีเคทก็ได้วะ ไม่เอา ไม่มีอะไรครับ ทำเล่น ทำตะกี้นี้แล้วเฟล นะครับ ก็เลย ต้องทำใหม่ อันนี้ก็คือ ชื่อ world นะครับ นี้ world จะเป็นชื่อ world อะไรก็ได้นะครับ แต่ผมจะพิมพ์ว่า world YouTube นะครับ game mode ก็ survival อยู่แล้วนะครับ นี้ default allow cheat on หรือ off แล้วแต่คุณนะครับ นี่ world seed ครับ จะเขียนอะไรก็ได้นะครับ ผมเขียน YouTube ใครอยากได้ world แบบผมก็ พิมพ์ไปตรงนี้นะครับว่า YouTube นะครับ อันนี้ generate structure ก็จะมี village ก็คือหมู่บ้านนะครับ แล้วก็มีพวก dungeon ด้วยนะครับ allow cheat คือ แบบ โกงการโกง ผมจะเปิดไว้ก่อนเผื่อขับขัน นะครับ แต่ผมไม่ค่อยได้ใช้หรอก bonus chest ก็ ปิดไว้อะมันโกงเกิน World Type ก็คือมี Default Super Flat และ Large Biome ผมจะใช้ Default Create New World เด้อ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 มีบ้าง เอ้ย ไม่ถึงชอบมาเป็นแบบนี้วะ และมีไม้เยอะ แต่ ผมไม่ชอบ มันไม่ใช่ไม้ต้นโอ๊ก ผมชอบไม้โอ๊กมากกว่า สีมันสวย แต่ไม้เยอะก็ดีนะครับ ผมชอบไม้เยอะๆ ไม่จำเป็นต้องไม้โอ๊กครับ ไม้อะไรก็เหมือนกัน สร้างบ้านได้เหมือนกัน กินได้เหมือนกันด้วย เฮ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่แล้ว คลิกขวา ค้างเพื่อทำลายนะ ไอ้คลิกซ้าย คลิกขวาเพื่อการวางบล็อกนะครับ วางทีหรือถ้าแบบ ช่างมันเถอะเดี๋ยวค่อยสอนเดี๋ยวทีหลัง โอ้ มีน้ำด้วย เวลาหิวน้ำก็ไม่ต้องไปไกลเลย ไม่ใช่แล้ว minecraft ไม่มีหิวน้ำ โอ้ มีทรายด้วย ไม่ เดี๋ยว คลิกซ้ายเพื่อทำงานนะครับ ขุดไปเพื่อแบบนี้เพื่อสร้างบ้านนะครับ แต่ขุดไปขุดมาก็จะเจอหินแบบนี้ครับ พนันเลยถ้าไม่เจอผม เอาไงดี ผมจะ delete channel ผมเลยนะครับ ถ้าไม่เจอ คอมเมนต์มาด้วยถ้าเจอ วงเล็บต้องขุดลงในหุบเขา และยกเว้นในโหมด Super Flat เท่านั้น ทำแบบนี้เพื่อได้ crafting table นะครับ ลืมอธิบาย นี่นะครับ มันจะ crafting มันจะใหญ่ขึ้นนะครับ จากสี่ เอ้ย 2 คูณ 2 มาเป็น 3 คูณ 3 นะครับ ตอนนี้เราก็คลิกขวา2ทีนะครับ เพื่อ มาเป็นแบบนี้ แล้วก็เราจะทำแบบนี้เพื่อให้กิ่งไม้ทำอะไร ทำวัสดุอุปกรณ์ แบบนี้เพื่อ เป็นที่ขุดไม้ ของที่ทำด้วยไม้ไม่ใช่ของที่ดีที่สุดเสมอนะครับ แต่ตอนเริ่มต้นต้องจำใจใช้นะครับ เฮ้ย ขุดไปขุดมาเจอโคไหม โครูปร่างหน้าตาก็แบบที่เห็นนะครับ เดี๋ยว ใช้อะไรขุดก็ได้ยกเว้นมือ กับของวัสดุอื่นๆ ใช้พิกแอคอันไหนขุดก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูรอบสี่ทิศเลยนะครับ ออกตกเหนือใต้บน แต่ขี้เกียจทำล่างครับ เพราะมัน แพง นี่ครับ ขุดไปขุดมาเราก็ได้หินด้วย หินนี่มีประโยชน์อะไร ทำได้หลายอย่างครับหิน นี่ครับ อีก ของครับ ผมไม่ชอบช้างนะครับ ฉะนั้นผมเลยใช้หินแทนไม้ ผมบอกแล้วไงว่าไม้มันไม่ใช่สำคัญสิ่งที่ดีที่สุดเสมอ เร็วกว่าเยอะครับ นี่ไงครับ มันจะเป็นแบบนี้นะครับ ขุดไปเลย ขุดอะแล้วก็จะได้ถ่านหิน ถ่านหินเอาไว้เพื่อเผา เผาแล้วก็จะได้ EXP ทำอะไร ทำทอสก่อน ทอสก็คือคบไฟนะครับ แบบนี้เพื่อทำสติ๊ก สติ๊ก มาวางแบบนี้เพื่อทำทอส สร้างประตูบ้านดีกว่า นี่นะครับ 1 6 6 2 12 4 3 12 ฉะนั้นลองเป็นแบบนี้นะครับ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ วางไว้แบบนี้ วางไว้แบบนี้ แบบนี้ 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 ชึบ ชึบ ลืมบอก เลื่อนลง ไอตัวที่เลื่อนหน้าต่างขึ้นลงนะครับ ตรงเมาส์นะครับ มันจะมีช่วงกลางๆ เพื่อเปลี่ยน เฮ้ย ทำไมทำไม่ได้วะ พอดีของผมมันรวน ครับ ไม่เป็นไรครับ ถ้าทำไม่ได้ก็ กด number เอา ลองนี้ทำไมไม่ได้ ตอนนี้ double click ไม่ได้เลย เพราะมันแหลก ก็ได้ วางครบเพื่อก่อนครับ แก้มืด กดไปเรื่อยๆครับ ช่วงแรกโคจะสำคัญนะครับ สำคัญมาก ไม่มีโคนี่มืดเลย เห็นไหมครับ มืดตรง ต่อไป เอาเดิร์ดีกว่า ไม่อยากเสียของ เดิร์เป็นอะไรที่หาง่ายที่สุดแล้วครับ แต่บางเวิลด์ก็หายากนะครับ หายากมาก เดิร์ไม่พอใช้ ไม่พอกิน เดิร์มันกินได้ด้วย เอาเป็นว่าไม่พอใช้แล้วกันนะครับ แต่สำหรับ world นี้แล้ว dirt คือของ ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ ไป ยกเว้นจะล่าสัตว์ไม่ได้จริงๆจำเป็นอย่างหลัก